สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้เจอคุณครูปุ่นอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ข่าวในโทรทัศน์เป็นยังไงลูก ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มหรือลด เพิ่มใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนอยู่ที่บ้านก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลตัวเองนะคะทำยังไงบ้างนะคะ ล้างมือสวมแมสนะคะ ดูแลตัวเองนะคะลูก ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปนอกบ้านนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูปุ่นมีเนื้อหาอะไรมาฝากก็ไม่รู้ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วก็ตามไปเลยจ้า นักเรียนที่รักของคุณครูนะคะ ถ้าหากนักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนย้อนดูคลิปนะคะลูกย้อนดูคลิปแล้วก็มาทำความเข้าใจใหม่นะคะ วันนี้นะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนเราคุณครูเกริ่นนำไปแล้วนะคะ มาเรื่อง เรื่องที่สามบทที่สามนะคะ เรื่องของการคูณและการหาร และคุณครูก็ให้นักเรียนไปทำอะไรนะคะ ให้ไปฝึกท่องสูตรคูณนะคะ ในเรื่องของการคูณนักเรียนจะต้องฝึกท่องสูตรคูณให้แม่นยำนะคะ ฝึกท่องบ่อยๆ นักเรียนก็จะจำได้นะคะ ไปทำหรือยังไปฝึกหรือยังคะ หรือว่ายังอันหมดเลยนะคะ ไม่ลืมนะคะ ไปฝึกบ่อยๆ ย้ำคิดย้ำทำนักเรียนคุณครูก็จะเก่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการคูณและการหาร ก่อนที่เราจะไปคูณ หรือไปหาร เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ มาฟังเพลงก่อนนะคะคนเก่งนะคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนย้อนมาดูคลิปนะคะ แล้วนักเรียนก็ไปฝึกทำบ่อยๆ นักเรียนก็จะทำได้ แล้วเป็นคนเก่งด้วยนะคะนะคะ มาฟังเพลงก่อนเนาะซึ่งจากที่นักเรียนไปฝึกท่องสูตรคูณ นักเรียนหลายๆคนก็ท่องสูตรคูณได้แล้ว และก็ถูกต้องด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมครับอ่าฟังเพลงก่อนนะจ๊ะคนเก่ง
เปลี่ยนที่หนึ่งการ คูณเลขสองหลัก
เป็นไงคะ นี่จากตัวอย่างนะคะนักเรียนเป็นแนวทางให้กับนักเรียนนะคะก่อนอื่นนะคะนักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์เล่มหนึ่งเปิดหน้าสี่สิบสี่นะคะนักเรียน เปิดหรือยังจ้า เปิดแล้วเนาะ มาดูแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ จงหาผลคูณนะคะ อันนี้จะเป็นแนวตั้งซึ่งนักเรียนหลายๆคนท่องสูตรคูณได้นักเรียนก็จะทำได้อย่างตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้เห็นไหมคะนักเรียนที่รักของคุณครูข้อหนึ่ง สิบสองหก และสูตรคูณไม่สิบสอง สิบสองหกเท่าไหร่คะ สิบสองหกเจ็ดสิบสองนะคะถูกไหมคะง่ายแม่สุคูณแม่สิบสอง สิบสองหกเจ็ดสิบสองค่ะทีนี้มาดูข้อสองค่ะลูก สิบห้าคูณสาม สิบห้าสามเท่าไหร่จ๊ะ สิบห้าสาม สามห้าสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งไหมคะสามคูณหนึ่งได้สามบวกกับทดหนึ่งก็เป็นสี่คำตอบก็จะได้สี่สิบห้า มาดูข้อสามจ้า คูณด้วยจำนวนเต็มสิบจำนวนเต็มสิบลืมหรือยังที่ครูเคยสอนไปแล้วนะคะ จำนวนเต็มตั้งแต่สิบไปจนถึงเก้าสิบ ศูนย์คูณกับจำนวนใดผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ดังนั้นนักเรียนคนเก่งของคุณครูเอาแปดคูณเจ็ด แปดเจ็ดเท่าไหร่คะ ห้าสิบหก ใส่ห้าสิบหกแล้วมันมีตัวตั้งคือศูนย์เราก็ไปเติมที่ผลลัพธ์จากห้าสิบหกก็จะเป็นห้าร้อยหกสิบ ทันไหมจ๊ะ ทันอยู่แล้วนะคะต่อมาดูข้อสี่จ้า ข้อสี่ สี่สิบเก้าคูณสี่ ตัวตั้งมีแค่หลักเดียวนักเรียนทำได้อยู่แล้วสี่คูณเก้า เก้าสี่ สามสิบหก ใส่หกทดไว้สาม สี่สี่สิบหกบวกกับทดสามเป็นเท่าไหร่จ๊ะ สิบเก้าคำตอบก็จะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คุณครูไม่เขียนคำตอบให้นะคะเป็นไกด์ไลน์ให้ลูกๆคุณครูไปฝึกทำเองนะคะทำได้นะคะคนเก่ง ต่อมาดูข้อห้าค่ะลูกขาดูข้อห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณด้วยห้าตัวตั้งสามหลัก เริ่มตั้งแต่หลักที่หนึ่งคือหลักหน่วย หลักที่สองหลักสิบแล้วก็หลักที่สามคือหลักร้อยทำเหมือนกันจ้า ห้าสาม เท่าไหร่คะห้าสามสิบห้าใส่ห้าทดไว้หนึ่งสองห้าสิบกับตัวหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดไว้หนึ่งค่ะ ห้าคูณหนึ่งห้าหนึ่งเป็นเท่าไหร่ลูก ห้าหนึ่งก็เป็นห้าบวกกับตัวหนึ่งก็เป็นหกคำตอบที่ได้คืออะไรครับ หกร้อยสิบห้า ห้าข้อแล้ว ถูกไหมคะ ทำได้อยู่แล้วจ้าแต่มาดูข้อหกค่ะคูณด้วยจำนวนเต็มสิบอีกแล้วลูกข้อหกนะคะแปดสิบสี่คูณด้วยสิบนักเรียนจ๋าหนึ่งคูณกับจำนวนใดเท่ากับตัวเดิมตัวอย่างเมื่อกี้มีมาแล้วนะจ๊ะแปดสิบสี่คูณหนึ่งได้เท่ากับแปดสิบสี่ เราใส่แปดสิบสี่ไว้ก่อนค่ะทีนี้ตัวคูณมีศูนย์เอาศูนย์มาเติมจากแปดสิบสี่คำตอบของลูกๆก็จะได้เท่าไหร่จ๊ะ แปดร้อยสี่สิบจ้า ยากไหมคะอันนี้เป็นบททบทวนนะคะฝึกบ่อยๆนักเรียนก็จะเก่งนะคะต่อมามาดูข้อเจ็ด สามสิบจำนวนเต็มสิบอีกแล้วค่ะลูก คูณด้วยเก้าสิบสอง นะคะ เก้าสิบสองคูณสามได้เท่าไหร่จ๊ะ เก้าสิบสองคูณด้วยสาม สองสามก็เป็นหก ใช่ไหมคะสามเก้ายี่สิบเจ็ดสองร้อยเจ็ดสิบหก อันนี้ตัวคูณมีจำนวนเต็มสิบคือศูนย์ใช่ไหมคะเราก็ไปเติมที่ผลลัพธ์จากสองร้อยเจ็ดสิบหกก็จะเป็นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถ้าคูณด้วยจำนวนเต็มสิบบอกไว้เลยนะคะนักเรียนจ๋าศูนย์คูณกับจำนวนใดผลลัพธ์ที่ได้คือศูนย์ นะคะเราไปเติมที่ผลลัพธ์ได้เลยนะคะต่อมาข้อแปดนะคะเจ็ดคูณด้วยสี่ร้อยเอ็ด นะคะเราก็เอาเจ็ดคูณหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดคูณกับจำนวน หนึ่งก็ได้เท่ากับเจ็ดเพราะหนึ่งคูณกับจำนวนใดเท่ากับตัวเดิมนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะเจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด คำตอบก็จะได้เท่าไหร่จ๊ะ สองพันแปดร้อยเจ็ด นะคะ ต่อมาดูข้อเก้าค่ะตัวตั้ง ไอ้หกคูณด้วยห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่มีสี่หลักเมื่อกี้สามตอนนี้เป็นสี่ คูณด้วยแค่หลักเดียวนักเรียนทำได้อยู่แล้วหกสี่ ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดไว้สอง หกคูณหนึ่งเท่ากับหกบวกกับทดสองก็เป็นแปด หกเจ็ดสี่สิบสองใส่สองทดไว้สี่ หกห้าสามสิบบวกกับทดสี่ก็จะเป็นเท่าไหร่จ๊ะสามสิบสี่คำตอบก็จะได้สามหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ ถูกไหมคะ จากหลักพันมานี้มาเป็นคำตอบหลักหมื่นเพิ่มขึ้นไม่ยากนะคะ นักเรียนอันนี้มาดูข้อสิบ หกสิบแปดคูณด้วยยี่สิบสามจากตัวอย่างที่เมื่อกี้นักเรียนสามารถทำได้ทำได้นะคะ เพราะตัวคูณคือยี่สิบสาม นะคะนักเรียนก็เอาสามคูณแปด สาม แปด ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะนักเรียนทำได้คำตอบได้เท่าไหร่คะข้อนี้ไม่ยากนะคะลูก ได้เท่ากับหนึ่งพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอันนี้คือแบบฝึกหัดหน้าสี่สิบสี่เป็นการทบทวนเรื่องของการคูณ ค่ะนักเรียนทำได้ไหมคะ ที่สำคัญนะคะนักเรียนที่รักของคุณครูต้องฝึกท่องสูตรคูณให้แม่นยำ ฝึกทำบ่อยๆนักเรียนก็จะเกิดทักษะ นะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูให้นักเรียนทำหน้าสี่สิบสี่ ซึ่งคุณครูอธิบายเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนทุกคนหวังว่านักเรียนทุกคนทำได้ ทำได้ใช่ไหมคะ ยากไหมลูกไม่ยากนะคะคนไหนที่ดูคลิป ไม่ทันหรือไม่เข้าใจนักเรียนย้อนไปดูนะคะย้อนไปดูแล้วก็ฝึกทำ ที่สำคัญหัวใจสำคัญในการเรียนเรื่องของการคูณนักเรียนจะต้องฝึกท่องสูตรคูณนะคะนักเรียนจ๋าไม่ลืมนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูให้ทำหน้าสี่สิบสี่ทำเสร็จแล้วยังไม่ต้องส่งเพราะอะไรคะเพราะคุณครูอธิบายแล้ว นักเรียนสามารถย้อนไปดูและทำได้ นะคะคนเก่ง อยู่ที่บ้านดูแลตัวเองอันไหนไม่ทันย้อนไปดูนะคะ แบบฝึกหัดหน้าสี่สิบสี่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบ ไม่ต้องส่งนะจ๊ะที่รัก นะคะทำเสร็จแล้วแล้วก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีจ้า